ระวังมิจฉาชีพ กวิน โพสต์ชี้แจงหลังถูกปล่อยข่าวเอี่ยวเว็บพนันออนไลน์ ตอง กวินธรรมสัจจานันท์ออกมาชี้แจงพร้อมลงบันทึกประจำวันหลังมีคนปล่อยข่าวว่าถูกจับเพราะมีความเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์ จากการที่มีคนที่ปล่อยข่าวด้วยการนำคลิปวิดีโอที่ตำรวจเข้าจับกุมคดีอื่นๆแล้วใส่ภาพของอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยพร้อมแคปชั่นจับกุมซึ่งหลอกล่อให้ผู้คนสนใจโดยไม่มีข้อเท็จจริงอะไร ล่าสุดทางกวินได้โพสต์ชี้แจงเรื่องนี้ผ่านทางโซเชียลของตัวเองกวินธรรมสัจจานันท์โดยมีข้อความว่า สืบเนื่องจากที่มีการเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับตัวผมในช่องทางออนไลน์ โดยเป็นการกระทำของเครือข่ายมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อและภาพของผม เพื่อหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อและนำเงินไปลงทุนกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ซึ่งเป็นการแอบอ้างโดยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับผมทั้งสิ้น ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสและส่งข้อมูลมาให้ ตอนนี้ในส่วนของการดำเนินการขั้นต้นผมได้แจ้งความและลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้ว ผมขอยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกี่ยวข้องกับการถูกจับกุมหรือละเมิดกฎหมายตามที่ข่าวปลอมกล่าวอ้างจึงขอความกรุณาอย่าแชร์ต่อเพราะอาจเข้าข่ายเผยแพร่ข้อมูลเท็จตามกฎหมาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์และระวังมิจฉาชีพด้วยครับ